รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งใครหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner เครื่อง สองพันแปด นะคะ เป็นตัวขับ สี่ ปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวสภาพสวยๆน็อตไม่มีขยับสำหรับคันนี้นะคะ การันตีบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแถมยางใหม่มิชลิน สี่ เส้น ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ไปดูภายในกัน โอ้โห ต้องบอกว่าคันนี้เป็นปี สิบเก้า นะคะ แล้วก็สดๆเลยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โล รับประกันไมล์แท้นะคะ คันนี้นะวิ่งปีนึงเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึง แค่หมื่น แค่หมื่นโลเท่านั้นค่ะ หมื่นต้นๆนะคะ วิ่งน้อยใช้งานน้อยมากๆ และได้จอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาให้แล้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาล คุมโทนมากๆนะคะ สวยกิ๊บๆเลย เบาะแถวที่สองนะคะ นี่ เปลือกเบาะตึงเปียะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยค่ะ และด้านบนนะคะ สะอาดมากๆนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมเลย คันนี้คือสภาพมือเดียวสวยกิ๊บๆเลย ใครได้ไปคือคุ้มจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะน้องมีค่าตัวสูงถึงเกือบหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ เนี่ยค่ะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ระบบฝาท้ายเปิดไฟฟ้ามีกล้องมาให้พร้อมแล้วนะคะ สวยจริงๆน็อตไม่มีขยับนะคะสำหรับคันนี้รับประกันบอดี้เลยค่ะ สวยกิ๊บๆเลยนะ นี่สภาพสะอาดมากๆ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ วิสารออโต้ค่ะ สาขากาญจนาภิเษกมาลอง test รถได้เลยนะคะ test ให้ฟรีค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ออกง่ายมากๆ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ แล้วก็ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ ออกง่ายมากๆ รายได้แค่ สี่หมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้แล้ว ใครที่สนใจนะคะ รถสวยเข้าใหม่คันนี้ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง หก เก้า หก เก้า เก้า โทรสายด่วนมาหาน้ำหนึ่งได้เลย ได้เงื่อนไขดีที่สุดแน่นอนค่ะ